โอเค เรามาทบทวน setting กันอีกนิดนึงครับ input ของเราเป็นอะไรเนาะ เราก็มี input เนาะ ก็มีเอ่อวันนี้ที่เราสนใจเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันที่เราเรียกว่า single source นะฮะ คือเริ่มเริ่มจาก node เดียว แล้วก็ไปหา node ที่เหลือทั้งหมดเนาะ โอเค input graph เราก็จะมีกราฟ directed graph นะฮะ C นะฮะ แล้วก็ source S นะฮะที่เป็นสมาชิกของ V เนาะ แล้วก็ความยาวเส้นเชื่อม ก็คือสำหรับ edge E ใดๆนะฮะ ก็ให้ แอล อี เนี่ยแทนเรามีเงื่อนไขนิดนึงนะฮะ ก็คือ แอล อี จะต้องมากกว่าศูนย์นะฮะความยาวไม่เป็นลบ ถ้าความยาวเป็นลบเป็นลบเนี่ยเออเราจะมีเราตัว Algorithms ที่เราดูวันนี้มันจะไม่ work นะมันจะผิด เดี๋ยวตอนเราดูบทพิสูจน์เนี่ย เราจะเห็นเองว่ามันใช้ความจริงตรงนั้นตรงไหนเนาะมันจะได้เห็นว่าอ๋อมันผิดตรงนี้นะฮะเห็นนะฮะแล้วก็นิยามเพิ่มเติมนะฮะ definition สำหรับ path path P ใดๆเนาะเราให้ แอล พี เนี่ย ความยาวของ path P เนาะก็เท่ากับ sum ของ แอล อี ใน E ที่อยู่ใน path P นะอันนี้เป็นความยาวของ path โอเค เป้าหมายของเรานะครับ output ของเรา input เป็นอันนี้ output เป็นอันนี้ output คือเอ่อสำหรับ node ใดๆอยากได้ path P U นะฮะที่เป็น path จาก S ไป U ที่สั้นที่สุดเนาะอันนี้ปัญหา shortest path เราอยากได้ path ประมาณนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวใน Algorithms ที่เราดูเนี่ยนะฮะเราจะยังเรายังไม่ทำอันนี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยว path เราจะสร้างกลับมาได้ เราอยากได้อันนี้ก่อนครับ B U อันนี้เป็นอยากได้แทนอันนี้แทนนะฮะเป็นระยะทาง สั้นที่สุด จาก S ไป U ซึ่งอันนี้มันจะเท่ากับ อันนี้มันจะเท่ากับความยาวของ path P U เนาะ โอเค เพราะฉะนั้นเราหาระยะทางก่อนเนาะ ถ้าได้ระยะทางผ่านผ่านผ่านเอากลับมาไม่ยากมากเห็นไหมฮะ อ่านี่คือ อันนี้คือ input output เราเนาะ เวลาเราพูดถึง Algorithms เนี่ย อีกหน่อยพยายามทำทำตัวให้คุ้นชินกับ format นี้เนาะเวลาเราต้องบอกอะไรคือ input อะไรคือ output นะฮะ พอเราได้ Algorithm ที่แก้ปัญหานี้มาปั๊บ พอเราจะไปแก้ปัญหาอื่นน่ะ คุณก็ต้องพยายาม formulate ปัญหาอื่นสมมติว่าเราจะเอา shortest path ไปแก้ปัญหาไอ้ เด็กนักเรียนป .หนึ่ง แสนเศร้าที่ชีวิตต้องเจอแต่การสอบตั้งแต่ป .หนึ่ง นะฮะ ซึ่งจริงมันก็คือพวกคุณนั่นแหละนะฮะ ขึ้นมาปี สองแล้วก็ยังต้องเจอการสอบอยู่ใช่ไหม ก็เศร้านิดนึงนะฮะแต่ว่าชีวิตต่อไปจะเศร้ากว่านี้อีกอ้าวไม่ใช่ละ หลายคนหมดไฟยิ่งหมดไฟเข้าไปอีกนะ เอ่อ คุณก็ต้องถ้าคุณจะเอา Algorithms นี้ไปใช้เนี่ย คุณก็ต้อง formulate input แปลง input ให้อยู่ในรูปนี้นะฮะคือคุณบอกว่าเอามา run ในนี้เลยไม่ได้เนอะคุณต้องบอกโอเค สร้างกราฟแบบนี้แบบนี้ มี L เป็นแบบนี้แต่ละ edge เป็นแบบนี้ edge มาจากไหน edge มาจาก E ตรงนี้ใช่ไหมความยาวของ edge คืออะไร คุณอาจต้องแบบระบุว่าแบบอ๋อโอเค สำหรับ edge E ถ้าถ้าจะทำตามข้อนี้เนอะคุณต้องบอกสำหรับ edge E edge E ก็ U V เนาะ ให้ L E เนี่ยเท่ากับ W U ใช่ไหมถ้าตามรูปนี้คือ node U ใช่ป่ะ edge ออกก็ให้มี weight เป็น W U แบบนี้ต้องต้องมีประโยคนี้ แล้วก็บอกว่า run Dijkstra เนาะมันถึงจะอ๋อเอาอัลกอไปใช้ได้ หรือ อันนี้อันนี้หมายถึงข้อ B เนาะ ที่เราไปทำนะประมาณนี้ ต้องระบุแบบนี้เนาะ อ่าโอเค อ่านี่ input output ของ Dijkstra แล้ว ทีนี้เรามาดูว่าเราจะตัว Dijkstra มันจะทำเราจะนิยามปัญหา Algorithms มันยังไงเนาะซึ่งตรงนี้เรา เราไล่กันแบบเถื่อนๆไปแล้วเมื่อครั้งที่แล้วอ่าถ้าใครจำไม่ได้กลับไปดูคลิป คลิปนี้แล้วเสียงเบาหน่อย ผมไม่รู้จะทำให้ดังกว่านี้ได้ไงแล้วนะตัว ตัว render ผมมันเฮงซวยนะฮะ โอเคแต่วันนี้อย่างน้อย ไมค์เราไม่ค่อยพัง แต่ไม่น่าพูด พูดปุ๊บเดี๋ยวแม่งพังอ่าโอเค นะ อ่ะให้หายใจพักหายใจแป๊บนึงครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูอัลกอกันนะครับ ตัวอัลกอนี่เราจะเขียนเวอร์ชั่นที่มันเอ่อเป็นแบบ เรียกว่าอะไรดี พิสูจน์ง่ายนะ ถ้า implement จริงเนี่ยมันจะปรับนิดหน่อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปว่ากันว่าจะทำยังไงนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะเรียนสองเรื่องเนาะหลักๆ ก็คือเรื่องอันนี้ shortest path กับอีกปัญหาหนึ่งชื่อ minimum spanning tree นะฮะทั้งสองปัญหาเนี่ยตัว algorithm จะไม่ยากมากนะฮะมันจะยากตรงที่เอ่อจะ implement ยังไงให้มันมัน efficient นะซึ่งมันต้องใช้ data structure เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจะมีอัลกอ Dijkstra หนึ่งอันนะฮะแล้วก็อัลกอของ minimum spanning tree เนี่ยเราจะเรียนสามอันพร้อมทั้งพิสูจน์แล้วก็จะไปดู data structure อีกสองอันอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะแน่นนิดหนึ่งแต่ว่ามันอาจจะไม่ทันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็ไปต่อสัปดาห์หน้าได้นะครับเพราะว่าตาม plan เราคือเราจะจบสองเรื่องเนี้ยก่อน midterm ซึ่งเราก็ใกล้แล้วมาได้อย่างรวดเร็วนะฮะอ่ะมาต่อกันครับ เราต้องต่อก่อนที่พงศพัฒน์จะกลับมาครับเขาจะได้รู้สึกว่าเขา miss out อะไรบางอย่างไปนะครับ ผมเป็นคนเหี้ยจริง เดี๋ยวต้องไปตัดก่อนครับ เราไม่อยากให้คนรู้ว่าเราเป็นคนเหี้ย ทีนี้เราจะออกแบบ Algorithm Dijkstra เราจะนิยามมันยังไงเนาะ เราก็คำถามคือนี้ครับ เราสนใจเราอยากได้ du ก่อนเนาะ คือเราอยากได้เป้าหมายเราคือ go คือ du ที่เป็นเอ่อ shortest path shortest path distance นะฮะ shortest path distance ทีนี้เอ่อเริ่มต้น เริ่มต้นเรายังไม่ทำอะไรเลย เริ่มต้นเราเรายังไม่ run algo อะไรเลย เราเรารู้ du ของ node ไหนบ้างไหม เปิดมาแบบ เรารู้เลยไหมว่า เอ้ย du ของ node เนี้ยมันต้องเป็นเท่านี้ รู้อะไรก่อนไหมสักอันหนึ่งรู้ไหมอ่า เรารู้ เรารู้ ds ใช่ป่ะ เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์ทำไมครับทำไม ds เป็นศูนย์ ds มีโอกาสน้อยกว่าศูนย์ไหม มีทางเดินจาก S ไป S ที่ระยะทางน้อยกว่าศูนย์เป็นไปได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าอะไรครับ ในกราฟทั่วไปไม่อาจจะมีเนาะ คือ คือคุณอาจจะยาวลบหนึ่งอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย shortest path จาก S ไป S มันอาจจะน้อยกว่า น้อยกว่าศูนย์ก็ได้ใช่ป่ะ ในกราฟทั่วไป แต่ว่าอันนี้เกิดขึ้นกับเราไหม ไม่เกิดเพราะอะไรครับ ใช่ไหม ก็คือเอ่อเนื่องจาก แอล อี ใช่ไหมมากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ไหมทุก path จาก S ไป S เนี่ยจะต้องยาวอย่างน้อย ทุก path P จาก S ไป S เนาะ แอล พี เนี่ย จะต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ใช่ป่ะแต่เรามี path ที่ยาวศูนย์อยู่แล้วเพราะฉะนั้น path นั้นจะต้องสั้นที่สุดใช่ไหมเพราะฉะนั้น เริ่มต้น ที่จุดเริ่มต้นเนี่ยเรารู้เลย ดี เอส เป็นศูนย์ โอเคไหมฮะ เวลาเราออกแบบ Algorithms เนี่ย ประเด็นหนึ่งที่เราเริ่มต้นได้คือเราเราต้องถามว่าเอ้ยเรารู้อะไรบ้าง แล้วจากที่เรารู้อ่ะเราเราไปทำอะไรอย่างอื่นมากมากกว่านี้ได้ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้น ที่ที่ที่จุดเริ่มต้นเนี่ยหรือเดี๋ยวเราจะมองเป็น base case ก็ได้เนาะ คือเดี๋ยว Algorithms เนี่ยกับ discrete math เนี่ยเนื้อหามันจะผูกกันนะฮะ discrete math เนี่ยเรามีวิธีการพิสูจน์ by induction ใช่ป่ะการพิสูจน์ by induction เนี่ยมันก็จะมาใช้ในการพิสูจน์ Algorithms การออกแบบ Algorithm หลายครั้งเราก็ต้องคิดแบบ induction คือเรารู้อะไรบ้างแล้วจากที่เรารู้อ่ะเราจะ หาคำตอบที่มันขึ้นดีขึ้นได้ยังไงเนาะเพราะฉะนั้นเริ่มต้น เรารู้แล้วว่าเออเรามี node S อยู่ตรงนี้ เนาะแล้วก็ ดี เอส เท่ากับศูนย์ ผมจะเขียนเลขที่ผมชัวร์แล้วเนี่ยไว้ไว้ข้างๆมันคือเป็นศูนย์แล้วโอเคไหมฮะ ทีนี้คำถามคือแล้วต่อไปอ่ะเราเรารู้อะไรมากกว่านี้ได้ไหม คือตอนนี้ในจักรวาลของคำตอบที่เราชัวร์ นะผมจะวาดเป็นสีส้มประมาณนี้ เรารู้ว่าเนี่ย ของ node ในเนี้ยในไอ้วงกลมสีส้มเนี่ย ระยะทางคือ D ดี ยู ของมันเนี่ยถูกต้องแล้วซึ่งรู้อยู่หนึ่งอันก็คือ S ทีนี้เราจะขยายวงสีส้มได้ไหม ขยายวงสีส้มต้องทำไง จากบรรดาคนที่เรารู้แล้วเนี่ยใช่ไหมฮะเราต้องถามว่าไอ้คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ย มีตัวไหนบ้างที่เราเดี๋ยวเราจะควรจะต้องรู้ว่าระยะทางสั้นที่สุดของมันจาก S ไปหามันเนี่ยเป็นเท่าไหร่ ใช่ไหม ทีนี้สมมติว่าผมรู้ว่า S เป็นศูนย์ ไอ้โหนดข้างนอกเนี่ยมีใครที่ผมรู้ระยะทางหรือเดาระยะทางมันได้เพิ่มบ้าง ควรจะเป็นใคร คนนี้เป็นไงครับ คนที่มีจาก A จาก S ไปใช่ป่ะ พวกนี้ใช่ไหม ถือว่ามีมีแบบนี้ ไอ้พวกถัดๆไปนี่ผมควรจะรู้ไหม ไอ้พวกพวกพวกนี้ครับสีเทาๆเนี่ยผมควรผมผมจะผมผมผมจะไปรู้รู้ผมผมผมจะรู้ระยะทางไปหามันไหม พวกนี้นี่ไม่น่ารู้เลยใช่ป่ะ แต่พวกเนี้ยผมผมพอรู้คร่าวๆแต่ว่า ผมก็ไม่ชัวร์อยู่ดีว่ามันสั้นที่สุด โอเคไหมฮะ ทีนี้ผมรู้ว่าผมรู้ว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับสมมตินี้ยาว ห้าอันนี้ยาวสองอันนี้ยาวสิบสองอันนี้ยาวเจ็ด ผมผมควรจะรู้อะไรครับ เดี๋ยวผมจะเรียกเซตขออนุญาตเรียกเซตนี้นิดนึงเลยเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามนิยามไอ้ ไอ้ค่าประมาณตัวนี้เรา เอ่อ ตอนนี้ที่เราเห็นแค่เนี้ยเราก็ควรจะได้ค่าประมาณซึ่งเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นสีฟ้าเนาะ ว่าเนี้ยระยะทางสั้นสุดจาก S ไปหา node นี้คือห้าอันนี้คือสอง อันนี้คือสิบสองอันนี้คือเจ็ด โอเคไหมฮะแต่นี้ยังเป็นค่าประมาณอยู่ โอเคไหมฮะเราเราไม่ชัวร์มันควรจะเป็นเท่าไหร่เนาะ แต่เราเห็นว่าประมาณนี้โอเคทีนี้จากค่าประมาณที่เราเห็น สีน้ำเงินเนี่ยสีฟ้าเนี่ย มี node ไหนบ้างที่เราชัวร์เลยว่าระยะทางสั้นที่สุดของมันจาก S ไปหามันเนี่ย ตรงกับค่าประมาณของมัน ใช่ครับ ใช่ สองใช่ป่ะ node นี้ใช่ป่ะ ให้นึกถึง greedy stay ahead นะฮะ ผมจะเลือกคนที่มันใกล้สุดเพราะว่าผมมั่นใจใช่ไหม อันนี้คือคำว่า stay ahead ของเราคือคือผมจะเลือกไอ้ node เนี้ย เนาะพอเลือก node นี้มาปั๊บผมก็ทำแบบนี้ ผมก็จะบอกว่าโอเคผมชัวร์แล้ว คุณเนี่ยระยะเป็นสองแน่ เนาะ แล้วก็ผมจะพาเขาเข้ามาสู่จักรวาลของผมของความถูกต้อง กินเข้ามาเลย โอเคไหมฮะ คือสองเนี่ยถูกแล้ว นะฮะ ใครที่กินมาแล้วผมจะระบายสีส้มไปด้วยโอเคไหมฮะ ทีนี้เอ่อ ขออนุญาตใส่เส้นให้เส้นมาอีกนิดนึงเนาะ โอเคทีนี้พอผมเห็นเลขสองตัวนี้ปั๊บ ผม รู้อะไรอีก อันนี้เสร็จแล้วรอบหนึ่งเนาะ อันนี้คือความคืบหน้าของเราคือเราค่อยๆทยอย เอาคนมาใส่ วงกลมสีส้มไอ้เซต S ของเราเนี่ยเซต S เนี่ยเราจะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะ เจอใครที่มั่นใจแล้วก็เอามาใส่ทีนี้พอผมรู้ว่าสองปั๊บเห็นเห็นเห็น node นี้ว่าถูกแล้วระยะเป็นสองผมผมทำอะไรได้อีก สมมติอันนี้ยาว ยาวหนึ่ง เนาะอันนี้ยาวสองอันนี้ยาวหนึ่ง อันนี้ยาวสามแล้วโอเคมี ผมจะทำเป็นลืมไอ้ ไอ้ไอ้สีน้ำเงินนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่ายังไงมันก็ไม่ถูกอ่ะมาคิดใหม่ทีนี้ ไอ้ node ที่อยู่ข้างนอกเส้นวงกลมสีน้ำเงินนะครับเออสีสีส้มของเราเนี่ยมันควรจะมีระยะประมาณอันใหม่ใช่ป่ะเพราะว่าเราเราเรารู้เรารู้อะไรมากขึ้นเนาะ node นี้ครับควรจะประมาณเท่าไหร่ เท่าไหร่ อันนี้ยาวสองอันนี้หนึ่งควรจะเป็นสามใช่ป่ะคือถ้ามาทางนี้ได้ห้า มาทางนี้ได้ สาม node นี้ node นี้งอกมาใหม่ใช่ไหม ควรจะเป็นเท่าไหร่ สี่ใช่ไหม node นี้เหมือนเดิม node นี้เหมือนเดิมใช่ป่ะอันนี้สิบสอง อันนี้ก็เจ็ดแบบเดิมโอเคไหมฮะ ทีนี้ใครใครถัดไปที่ผมควรจะพาเข้ามา นี่เนาะ โอเคไหมฮะพอนึกออกเนาะ เดี๋ยวผมจะนิยามค่าค่าหนึ่งก่อนนะฮะ ไอ้เลขสีฟ้าเราเนี่ยนะฮะ คือเรามีอ่ะอันอันนี้อันนี้คอนกรีตแล้วนะตัวอย่างที่แบบจับต้องได้ ตัวอย่างที่เป็นแบบ abstract ก็คือในนี้เรามี node อยู่เต็มไปหมดเลย คือคนที่ระยะทางถูกต้องแล้ว ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่ในนี้ เป็นผู้รู้ชอบ เราต้องพึ่งศาสนาแล้วนะฮะจะได้ยกตัวอย่างได้เห็นภาพ คนที่อยู่ข้างนอก เป็นระยะประมาณโอเคไหมฮะของที่อยู่ในนี้เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเราจะใช้ notation อันนี้เนาะ ของที่อยู่ในนี้ของที่อยู่ใน S เนี่ยนะฮะคือ เอ่อบรรดา บรรดา U ที่อยู่ใน S เนี่ยนะฮะ เอ่อเรามี du ที่ถูกต้องแล้วเนาะเป็น ระยะสั้นสุด จาก S ที่ถูกต้องแล้ว เห็นไหมฮะ ตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเราจะเรียกมันว่า d prime คือเป็นระยะประมาณของเรา โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้า บรรดา node v ที่อยู่ v ลบ s ก็คือไอตัวที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เราจะให้ d prime v เนี่ยเป็น ระยะประมาณ ทีระยะประมาณของของไอไอ node เนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ node node v มี edge มาหามันหลายอัน มันควรจะเป็นเท่าไหร่ d prime v ควรจะเท่ากับเท่าไหร่ นิยามได้ไหมเราพอจะบอกมันได้ไหมมันควรจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันต้องดูใครครับ ดูคนที่อยู่ใน S ใช่ป่ะ คนที่อยู่ใน S ที่เป็นยังไงครับ d prime v มันจะขึ้นกับอะไร d du ใช่ไหมที่คุณคุณต้องหา node ที่ W สักอันที่อยู่ในเซต S ใช่ป่ะ แล้วก็วิ่งไปหามันใช่ป่ะ มันควรจะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ถ้าดูจากรูปนี้เนาะ candidate อันนี้เป็นไปได้ก็คือ D W บวกกับความยาวเส้นนี้ ใช่ป่ะ หรือ อีกหลายอันน่ะตามตามตามพวกนี้ไปเนาะอ่าโอเค เพราะฉะนั้น ผมจะนิยาม d prime v นะฮะให้ชัดเจนตรงนี้เนาะ du เนี่ย du เนี่ยไม่ไม่ต้องนิยามเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ มันจะเป็นค่าที่ถูกต้องแต่ d prime v เนี่ยค่ามันจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ในอัลกอเราเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า d prime ตรงนี้ใครดูแล้วงงคิดตามนิดนึงนะฮะงงแล้วถามได้เลยไม่งั้นมันจะงงไปเรื่อยๆนะฮะ เราจะให้ d prime v เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่เนาะ เราก็ต้องถามว่า w ที่อยู่ใน S เป็นใครใช่ป่ะ เนาะ เราก็ต้องเลือก w ที่อยู่ในเซต S เนาะ แต่เราจะเลือก w ที่ที่ทำให้ผลลัพธ์เป็นอะไรสักอย่างเนาะแต่เราจะเอาเอาเอาผลลัพธ์เนี่ยระยะทางจาก ที่สั้นที่สุดจาก S ไปหา W มา ดูรูปนี้เนาะ S W ซึ่งอยู่ในเซต S นะ แล้วก็ edge นี้ ความ edge นี้ edge E นี่โอเคไหมฮะ นั่นก็บวกความยาว ของ edge E โอเคไหมฮะแต่ edge E คืออะไรครับ ผมจะให้ให้พิจารณา W ทั้งหมดเนาะแล้วก็เอ่อ edge E เนี่ย W V แล้วก็เลือก ค่าที่มีสุดเนาะ ไอ้ไอ้กล่องข้างล่างมันจะดูยาวนิดนึงนะฮะ เงื่อนไขมันจะยาวนิดนึง คือเลือก เลือก vertex W ที่อยู่ในเซต S ใช่ไหม แล้วก็มี มี E อันเนี้ยอยู่ในอยู่ใน edge ของเรา เนาะพิจารณา W ทั้งหมดที่ ที่ไปที่มี edge E หน้าตานี้นะฮะแล้วก็ดูค่า อันนี้ค่า ค่า shortest path จริงๆจาก S ไป W อันนี้คือความยาว edge นะฮะ พอคุณได้ค่านี้เราก็นิยามอันนี้มาถ้าไม่มีอันนี้เราให้มันเป็น infinity โอเคไหมฮะ โอเคพอเราได้ค่านี้ปั๊บ Dijkstra ทำอะไรครับ ในแต่ละรอบมันทำอะไร เลือก node ที่ dv prime เนี่ยต่ำสุดใช่ป่ะ แล้วก็ เอามาใส่ S แล้วก็เซตค่า dv ให้ตรงกับ dv prime นะฮะ นั้นตัว Algorithm จะหน้าตาแบบนี้ครับ ผมก็จะโกงนิดนึงครับ แต่ว่าอันเนี้ย อันนี้คือคือ pseudo code ของอันกอร์เรา ก็คือตามเมื่อเมื่อกี้เหมือนเหมือนกันได้เลย เลือก node V ใช่ไหมที่มี edge อย่างน้อยหนึ่งอันจาก S ที่ d prime v min e เนี่ย ก็คือมี edge e ใช่ไหม uv เนี่ย แล้วก็ค่านี้ค่าต่ำสุดใช่ป่ะ พอได้ node v ปั๊บ ก็ v ใส่ใน S แล้วก็สั่ง dv เท่ากับ dv prime แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะอันนี้คือ Dijkstra's algorithm นะครับเพราะฉะนั้นคือแล้วทำไมมันถูกเพราะว่าถูกคืออะไร ก็คือทำไม dv ทุกอันที่เราใส่เนี่ยมันถึงเป็นเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดจาก S ไปหา vertex V โอเคไหมครับนี่คือสิ่งที่เดี๋ยวเราจะพิสูจน์ต่อไป แต่นี่คือตัวอัลกอ Dijkstra หน้าตาแบบนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับ ตรงนี้เนี่ยเเรายังไม่ได้บอกนะครับว่าอัลกอจะ implement ยังไง running time เป็นอะไรโอเคไหมฮะสิ่งแรกที่เราสนใจก่อนก็คือเออมันมันถูกหรือเปล่าคำตอบที่ได้เนี่ยมันเป็น shortest path จริง เป็น shortest path distance จริงหรือเปล่านะ ไอ ดี D ไอความถูกต้องของเราเนี่ยคือเนาะความถูกต้องของเราคือไอตัวเนี้ยตอนเราสั่ง dv เท่ากับ d คือคำตอบเราคือไอตัว dv นี่เนาะใช่ไหมเราเซตค่า dv ตอนไหน อ๋อ โอเค ก็คืออันนี้ อันแรกเนี่ยถูกแน่ๆ เพราะเรารู้ตามเงื่อนไขเราแต่ที่เหลือเนี่ยเราสั่ง dv เท่ากับ dv prime แล้วก็ไปใส่ s ใช่ไหมเซต s เนี่ยจะเป็นเซตของ node ที่เรามั่นใจแล้วว่าระยะถูกต้อง โอเคไหมฮะ เพราะเราจะพิสูจน์ว่าทำไมมันกดเอง เพราะว่าผม ผมมือบอลนั้นอันนี้มือบอลจริงครับ มือไปโดน หรือว่ามันกลับมาหลอกหลอนเราอีกแล้วนะฮะเนาะอ่าโอเค เพราะฉะนั้น correctness ของเราเนี่ยคือคืออันนี้ฮะ ประโยคก็คือ เมื่อใดก็ตามนะฮะสำหรับ ทุกๆ u นะฮะที่อยู่ใน vertex นะฮะ du เนี่ยคือระยะทางสั้นที่สุดจาก S ไป U เราเซตค่า du ตอนไหนครับ เราเซตที่บรรทัดนี้เนาะโอเคไหมฮะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะพิสูจน์เนาะอ่าโอเคอ่ะให้พักหายใจนิดนึงครับ เดี๋ยวเราพิสูจน์กัน ไอเดียการพิสูจน์จะเป็นแนวคิดประมาณเอ่อ greedy stay ahead เลยนะเหมือน greedy stay ahead.